แต่เท่าไร
โอ้ ฮะ
ไม่มีเงินใช้ใช่ไหม เท่าไร
สามพันห้า
สัปดาห์หรือ สัปดาห์ใช่ไหม
สามพันห้า
พรอมเปย์มีไหมพรอมเปย์
นี่
ไหนยืนสิ
อืม
โอ้ สูงโปร่งจมูกโด่ง ใหญ่
อะไรใหญ่
บัน บันดาวดีไหม
ก็พอมีกับเขาอยู่บ้านไง
นี่ถามอะไรวะเนี่ยฮะ
อยากได้อะไร
สัมมนาเหรอ
จะให้ตอบแทนอะไรล่ะ
ไม่เป็นไรมีอะไรตอบแทนแล้วก็ตอบแทนมา
มีบ้า TikTok
อะไรไหม
ถามจริงๆนะว่างๆดูอะไรมั่งนอกจาก TikTok เนี่ย
ก็ดูนะดูไปเรื่อยเปื่อย
ดูไปเรื่อยๆสามพันห้า
ใช่ สัมมนาใช่ไหม
ขอเพิ่มเป็นสี่หมื่นได้ไหม
สี่หมื่นเหรอ
อันนี้ไม่ใช่มุกนะกูเอาจริง
อ่ะ
อันนี้ยุคจริงๆเลยคุยกันตัวต่อตัวเลย ไหนๆกระทุ้งกูแล้ว
นี่ พีควิกฤตที่เป็นโอกาสตลอดเลย
ถ้าเกิดว่าสี่หมื่นไม่ได้นี่ขอพวงนี้เอาไปก่อนได้ไหม
แปลกใจไหม ทำไมรายไม่ตอบโทรไม่ติด
เพราะอะไร
กูบล็อกมึงไง อีโง่
ก็บอกสิเขาจะได้สร้างรายอวตาร
พรุ่งนี้กูต้องไปเปลี่ยนเบอร์อีกแล้ว